ใครร้องไห้ในวันนี้นะคะเช็ดน้ำตาไว้ให้ดีนะคะเพราะสำหรับเพลงต่อไปนี้นะคะเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของเบลนะคะแต่ว่าเบลไม่ได้มาทั้งเพลง วันนี้จะมาแค่ฮุกและวันนี้เราจะมาทดสอบ skill คนข้างล่างกันนะคะมีความมั่นมากว่าทุกคนจะร้องเพลงอยู่ได้ ขนาดตัวเองยังร้องผิดเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เบลเชื่อว่าแฟนคลับเบลหลาย ๆ คนตรงนี้ มีทั้งคนที่เบลจำหน้าได้เราเจอกันหลายครั้งแล้ว แล้วก็หลาย ๆ คนใครดูเบลครั้งแรกบ้างคะขอดูมือหน่อยได้ไหม โอเค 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 อันนั้นไม่ใช่ โอเค ดีใจมากวันนี้ ดีใจที่ได้เจอทุกคนเลยนะไม่ว่าเราจะเจอกันแล้วหรือว่าครั้งแรก เพราะฉะนั้นเพลงต่อไปนี้ชื่อเพลงว่า ขอติดเธอได้ไหมในฐานะไฟแดงก็ได้นะคะ แต่แค่ฮุกเท่านั้น เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ skill กันนะคะ ลองดูนะ โอ้โห อยากเต้นกับบูธนั้นมากเลยอะใจเย็นๆก่อนโอเค ขอติดเธอได้ไหมในฐานะไฟ ยอมให้เธอไปไหน อยู่ด้วยกันก่อน อย่าเพิ่งรีบไป ฉันขอแค่นี้ได้ไหม อยู่กับฉันได้ไหมในฐานะ แค่อีกวินาทีก็ดีต่อใจ อยู่ด้วยกันก่อน ยังไม่ให้ไป อยากใช้เวลาแบบนี้ที่มีแค่เราไปนานๆขอเสียงให้ตัวเองดังๆหนึ่งทีได้ไหมคะ โอเค หลายๆ คนอาจจะเคยฟังแล้ว หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยฟังนะคะ ชื่อเพลงว่าขอติดเธอได้ไหมในฐานะไฟแดงก็ได้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่ใครหลาย ๆ คนฟัง แล้วอาจจะอินนะคะ เพราะว่าแยกตรงนี้ก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะคะ แม่เบลทำงานอยู่แถวนี้ ก็ติดทุกวันเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นทุกแยกไฟแดงที่รถติดอยากให้ทุกคนคิดถึงเพลงเบลนะ ฝากด้วยนะคะแล้วก็สำหรับเพลงต่อไปนี้เป็นเพลงสุดท้ายในวันนี้นะคะที่เบลเตรียมมาแล้วนะ ชื่อเพลงว่าอะไรคะ ฝันทั้งวันอุ้ยไม่ได้ร้องวันนี้วันอื่น